ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยของชั่วคราวทั้งหมดเลย นะ เป็นของที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราวถึงวันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งทั้งหมดแล้วทิ้งเมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะเราเลือกวันเลือกเวลาไม่ได้วิบากมันมี ถ้าวิบากมันจะตัดรอนเกิดรักษาไม่หายนะ หรือวิบากดีให้ผลรักษาหายอะไรเงี้ย เป็นเรื่องของกรรมทั้งหมดละ ตัวสำคัญคือรักษาใจไว้ ถ้าใจเราดีนะ หลวงพ่อเคยเจอมาหลายเคสแล้วเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าไม่รอดแล้วล่ะกำหนดวันตายให้เลยนะ อยู่มาป่านนี้แล้ว บางคนร่วมสิบกว่าปีแล้วนะไม่เป็นไรเลยนะ มีโยมคนหนึ่งนะผู้หญิงอะ เป็นมะเร็งมาหาหลวงพ่อ ประมาณวันศุกร์ มาหาหลวงพ่อ บอกเนี่ยกำลังจะตายแล้วล่ะนะหมอบอกไม่รอดแล้ว จะทำยังไงดีกรรมฐานก็แตกไปหมดแล้วภาวนาไม่ได้แล้ว หลวงพ่อบอกภาวนาไม่ได้ก็อย่าไปฝืนภาวนามัน ทำใจไว้เลยว่าร่างกายเนี่ยเหมือนดอกไม้ ที่เราตัดใส่แจกันบูชาพระไปแล้ว เราขอถวายร่างกายเนี่ย เป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า มันก็เหมือนที่พระเทวทัตนะนะ เอากระดูกลูกคางเนี่ยวางลงบนพื้น ขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยกระดูกลูกคางนี้นะแล้วก็ตายตอนนั้นนะ บารมีตรงนี้นะทำให้ได้ถึงขั้นเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่ของเราก็ตั้งใจอย่างเราป่วยหนักเนี่ย เราขอ สละร่างกายนี้เป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า นี่ดอกไม้ที่เราเด็ดใส่แจกันมาแล้วเนี่ย เอามาไหว้พระเนี่ยบุญของเราสำเร็จแล้ว ดอกไม้จะเหี่ยวจะเฉาจะเน่าจะต้องโยนทิ้ง ไม่เกี่ยวกับเราอีกต่อไปแล้ว ร่างกายนี้จะผุพังแตกสลายไม่เกี่ยวกับเราอีกต่อไปแล้ว เนี่ยหลวงพ่อสอนผู้หญิงคนนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องกรรมฐานอะไรพิลึกเลย อยู่ที่การวางใจให้มันเป็นกุศลอย่างแท้จริงเท่านั้นเอง พอเขาวางใจว่าเขาขอถวายร่างกายเป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้านะ ปีติอันยิ่งใหญ่นะก็เกิดขึ้น กำลังของปีติเนี่ยนะ เหมือนฟอกขันนะ วันอังคารเนี่ยวันศุกร์สอนไว้นะวันอังคารมาหาหลวงพ่ออีกรอบนะ หน้าตาเปลี่ยนไปหมดแล้ว จิตใจเปลี่ยนหน้าตาก็เปลี่ยน สว่างไสว แล้วก็ไปตรวจหมอก็งงนะมันหายได้ไง มันหายด้วยกำลังของปีติ กำลังของสมาธิของปีติ เกิดจากบุญบารมีนะที่ยอมสละร่างกาย เนี่ยคนนี้นะเป็นเคสตัวอย่างอันหนึ่งนะ อันนี้เขาสู้ด้วยปีติได้ด้วยสมาธิ นะคือสละเลย มีเคสหนึ่งเป็นหมอนะ ก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน รักษารอบแรกหาย แต่อาจารย์หมอเนี่ยบอกเลยโรคนี้ตามสถิตินะอยู่ได้อีกเท่านี้ อยู่ได้อีกไม่นานหรอก ก็มาหาหลวงพ่อนะก็ภาวนามาก่อนแล้วล่ะภาวนาดีอยู่ จะเดินยังเดินไม่ค่อยจะไหวเลยนะมาพักอยู่ที่กุฏินี่แหละ กุฏิโยมที่เคยให้โยมมาพักเนี่ย จะขึ้นบันไดกุฏินะสามสี่ขั้นขึ้นไม่ไหวนะ ร่างกายมันโทรมถึงขนาดนั้นแล้ว คล้ายๆใกล้จะตายแล้ว ก็อดทนนะคลานขึ้นไปนะ แล้วพยายามเกาะลูกกรง เดินจงกรมนะ ภาวนาต่อสู้มีวิริยะอย่างเข้มแข็งเลย ต่อสู้ นี่อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว ยังไม่เป็นไรหรอก เพราะฉะนั้นอยู่ที่ใจเรานะ อันนั้นคนแรกอย่างคนแรกนี่เป็นเคสที่ว่ากำลังของปีตินะมันฟอกขันธ์ นั้นหายเลยนะ กำลังของปีติของสมาธินะ อันหลังเนี่ยเป็นกำลังของวิริยะเห็นไหม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย มีกำลังทั้งนั้นเป็นพละ เพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกของเราไป ถ้าจะตายก็แยกขันธ์ไปเรื่อยๆนะ นึกเอาว่าร่างกายเนี่ยเราขอถวายพระพุทธเจ้าไป ชีวิตจะเหลืออยู่สักกี่นาทีไม่สำคัญหรอกเหมือนดอกไม้ที่เด็ดมาแล้วเนี่ย จะอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงหรือกี่วันก็เรื่องของดอกไม้ไม่เกี่ยวกับเรา ใจก็จะเบิกบานผ่องใสมีกำลัง ถ้าบุญบารมีเก่ายังมี วิบากเก่าที่ดียังมีนะ มาบวกเข้ากับวิบากใหม่ที่ดีอย่างยิ่งคือการกล้าสละชีวิตถวายพระพุทธเจ้าอย่างนี้ มันเป็นกำลังของกุศลที่ยิ่งใหญ่นะ ที่มันฟอกขันได้ เรื่องอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็เคยเจอนะ มีองค์หนึ่งนะ ท่านไม่สบายนี่แหละก็เป็นมะเร็งนะ มีอยู่ศรีราชเนี่ย เสร็จแล้วหมอบอกไม่รอดหรอก ท่านกลับวัดเลย ท่านก็นั่งภาวนาไป ท่านดูดูลงในกายเนี่ยแยกกายไปเรื่อยๆ ท่านเห็นมีจุดดำๆอยู่ที่ปอดท่านหรือไงหลวงพ่อจำจุดไม่ได้แล้วว่าตรงไหนนะท่านเห็นเนี่ยท่านกำหนดจิตลงไปนั้นเลยเผาลงไปตรงนั้นเลยนะ ท่านหายนะ อันนั้นกำลังสมาธิท่านแก่กล้า บางองค์ ท่านก็อัศจรรย์มากๆเลยนะ หมอบอกว่าจะตายเหมือนกันนะกลับไปวัดเดินจงกรมปลอเลย อยู่ที่ใจนะ องค์หลังเนี่ยชื่อหลวงปู่จันทร์เขมปัตโตสิ้นไปแล้ว หลวงปู่จันทร์เนี่ยคนทางเวียงจันทร์แต่ก่อนนับถือเยอะเลย เพราะเมื่อก่อนนี้ท่านอยู่ที่เวียงจันทร์ แล้วมันมี ลูกชายของรัฐมนตรีลาวคนหนึ่งประเภทนักซิ่ง ขับรถนะรถคว่ำเลยอะไรนะเศษกระจกรถสมัยโน้นกระจกมันไม่แตก แล้วยังเป็นแผ่นๆเหมือนยุคนี้นะมันเป็นชิ้นเล็กๆกระเด็นเข้าตา หมอบอกว่า ต้องผ่าตัดแล้วตาบอดแน่นอน ทางพ่อแม่ก็กลุ้มใจนะลูกยังหนุ่มอยู่เนี่ยตาบอด ไปหา หลวงปู่จันทร์ พาลูกไปนะ ท่านก็บอกให้นั่งสมาธิไป มีคนป่วยนี่แหละเจ็บก็เจ็บนะ แต่ให้นั่งพุทโธไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธไปท่านก็นั่งคู่ไปเรื่อยนะ กำกับไปเรื่อยๆนั่งอยู่หลายวันนะให้กระจกเนี่ยละลายออกมานะ มันไหลออกมาเลย ตาไม่บอดหรอก เรื่องของสมาธินะมันใช้รักษาโรคได้เยอะนะ เรื่องของการภาวนาเนี่ยอย่าให้ใจเสียเท่านั้นนะ ถ้าใจเสียนะเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใจยังไม่เสียก็พอสู้ได้ ก็ภาคเพียรไป ได้แค่ไหนแค่นั้นตั้งใจไปอย่างนี้ไม่ใช่ต้องการจะอยู่รอดนานๆนะอย่างนั้นยังโลภอยู่ คิดแต่ว่าร่างกายนี้ขอถวายพระไปแล้ว อยู่ได้แค่ไหนแค่นั้นถ้าทำได้อย่างนี้ไม่ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่หรอก